สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK Review ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับการรีวิว การอัปเดตและข้อมูลล่าสุดของยานพาหนะทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และระบบขนส่งสมัยใหม่วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบรางที่ถือได้ว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ของปี 2026 กับรถไฟ Diamond Express Train ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วทั้งเอเชียและระดับสากล รถไฟรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่เป็นการปฏิวัติวงการคมนาคมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความล้ำหน้าทางวิศวกรรมและการออกแบบที่ก้าวไกลอย่างแท้จริง Diamond Express Train 2026 เป็นรถไฟความเร็วสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองทั้งความต้องการด้านความเร็ว ความปลอดภัยและความสะดวกสบายเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ในครั้งนี้คือการพัฒนาจากระบบแมกเลฟผสมผสานกับรางพิเศษที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง ส่งผลให้สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 650 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้เส้นทางระหว่างเมืองใหญ่ต่างๆ ถูกย่นเวลาเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ด้านการออกแบบภายนอก Diamond Express Train โดดเด่นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวคล้ายอัญมณีรูปทรงเพชร จึงเป็นที่มาของชื่อ Diamond Express ตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียม ทำให้มีน้ำหนักเบากว่ารถไฟทั่วไปแต่มีความแข็งแรงและทนต่อแรงลมมากกว่า ระบบแอโรไดนามิกได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้ซิมูเลชันลมความเร็วสูงเพื่อลดแรงเสียดทานทางอากาศ ส่งผลให้สามารถทำความเร็วได้สูงโดยใช้พลังงานน้อยลง เมื่อเข้าสู่ภายในโบกี้การตกแต่งหรูหราไม่แพ้เครื่องบินระดับ First Class เบาะโดยสารทำจากหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปรับเอนได้ถึง 160 องศาพร้อมระบบนวดในตัวและมีพื้นที่วางขากว้างกว่ารถไฟความเร็วสูงทั่วไป ระบบแสงภายในเป็นแบบไฟเลดปรับโทนสีได้ตามช่วงเวลาเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายหรือกระตุ้นความสดชื่น ห้องโดยสารถูกออกแบบให้เก็บเสียงได้ดีมาก แม้วิ่งด้วยความเร็วสูงแต่ผู้โดยสารยังสามารถพูดคุยหรือทำงานได้โดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงลม เทคโนโลยีดิจิทัลก็ถูกใส่มาอย่างครบครัน Diamond Express Train มาพร้อมหน้าจอส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง มีระบบความบันเทิงสตรีมมิ่งเกม และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 10 กิกะบิตต่อวินาทีผู้โดยสารสามารถทำงานวิดีโอคอลหรือแม้แต่สตรีมมิ่งภาพยนตร์ระดับ 4K ได้อย่างราบรื่นอีกทั้งยังมีพอร์ตชาร์จไร้สายและ USB-C ให้ใช้งานทุกที่นั่งระบบควบคุมไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศยังถูกออกแบบให้เป็นแบบสมาร์ท สามารถปรับอุณหภูมิได้อัตโนมัติตามจำนวนผู้โดยสารในตู้ ด้านความปลอดภัยถือเป็นหัวใจสำคัญ Diamond Express Train ติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติเต็มรูปแบบด้วย AI ที่สามารถตรวจจับสภาพรางอุณหภูมิความเร็วลมและแรงสั่นสะเทือนได้แบบเรียลไทม์ หากเกิดเหตุผิดปกติรถไฟสามารถชะลอหรือหยุดได้โดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ ระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นใหม่สามารถหยุดรถได้อย่างนุ่มนวลแม้ในความเร็วสูง และยังมีระบบรองรับแรงกระแทกในกรณีฉุกเฉิน Diamond Express Train ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างมากการใช้พลังงานไฟฟ้าจากระบบโครงข่ายอัจฉริยะและพลังงานสะอาด เช่นโซลาร์เซลล์และพลังงานลมทำให้การเดินรถมีการปล่อยคาร์บอนต่ำมากจนเกือบเป็นศูนย์ ระบบรีไซเคิลพลังงานเบรกยังสามารถนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ ลดการสิ้นเปลืองไฟฟ้าได้มากกว่า 20%เมื่อเทียบกับรถไฟความเร็วสูงรุ่นก่อนหน้า Diamond Express Train 2026 มีให้เลือกหลายคลาสทั้งคลาสมาตรฐานที่ยังคงความกว้างขวางและสะดวกสบาย คลาส Business ที่เหมาะกับผู้โดยสารที่ต้องการพื้นที่ทำงานส่วนตัว และคลาส Luxury ที่มีห้องโดยสารแบบส่วนตัวพร้อมบริการพรีเมียมเต็มรูปแบบ เช่นอาหารจากเชฟมืออาชีพ บริการผู้ช่วยส่วนตัวและระบบบันเทิงส่วนบุคคลเต็มชุด สิ่งเหล่านี้ทำให้ Diamond Express Train ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นประสบการณ์การเดินทางระดับหรูหรา สำหรับโครงสร้างพื้นฐาน Diamond Express ใช้รางแม่เหล็กพิเศษที่พัฒนาใหม่ ทำให้ตัวรถสามารถลอยเหนือรางได้ถึง 10 เซนติเมตร ส่งผลให้การเสียดสีลดลงเกือบทั้งหมด และทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลราวกับลอยอยู่ในอากาศ ระหว่างการทดสอบผู้โดยสารหลายคนยืนยันว่าการนั่ง Diamond Express นั้นราบรื่นยิ่งกว่านั่งเครื่องบินในสภาพอากาศปกติ ด้านการให้บริการ Diamond Express Train จะเชื่อมต่อเมืองใหญ่ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออก โดยเส้นทางหลักแรกจะครอบคลุมกรุงเทพมหานคร สิงคโปร์ ฮานอย และโตเกียวภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกการเดินทางและการขนส่ง ทำให้การค้าขายการท่องเที่ยว และการเชื่อมต่อระหว่างประเทศพัฒนาไปอย่างมหาศาล อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามคือการออกแบบเพื่อการเข้าถึง รถไฟ Diamond Express Train มีพื้นที่สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เช่นทางลาดที่สะดวกต่อการขึ้นลงลิฟต์ในทุกโบกี้และที่นั่งพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสรีระ ระบบประกาศอัจฉริยะสามารถสื่อสารได้หลายภาษา ทำให้ผู้โดยสารจากทั่วโลกใช้งานได้ง่าย Diamond Express Train จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่รถไฟแต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งการคมนาคม ความเร็วที่เหนือกว่าความหรูหราที่สัมผัสได้ความปลอดภัยสูงสุด และการใส่ใจสิ่งแวดล้อม รถไฟรุ่นนี้แสดงให้เห็นว่าการเดินทางในปี 2026 ไม่ใช่เพียงการไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำระหว่างทาง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Diamond Express Train 2026 ที่เรานำมาฝากกันวันนี้จาก JK Review หากทุกคนชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์ รถไฟและเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ๆอย่าลืม